แค่เปลี่ยนฐานพระ แต่ความรู้สึกเปลี่ยนไปมากกว่าที่คิด ก่อนหน้านี้เราวางพระไว้บนชั้นไม้ธรรมดา ไม่ได้คิดอะไรเลย เพราะรู้สึกว่าแค่นั้นก็บูชาได้แล้ว แต่พอแม่มาบ้านวันหนึ่งก็พูดขึ้นเบาๆว่า
ลองหาฐานพระให้ดูเรียบร้อยขึ้นหน่อยไหมลูก เหมือนบ้านจะดูสมบูรณ์กว่านะ
ตอนแรกก็ยังเฉยๆ จนบังเอิญไปเจองานของ KPSThaistyle มันไม่ได้แค่สวยนะ แต่ให้ความรู้สึกเรียบง่าย มีศิลปะ และเคารพ เคารพในสิ่งที่เราบูชา และเคารพในความตั้งใจของคนทำ ตั้งแต่เปลี่ยนมาใช้ฐานรองพระของที่นี่ รู้สึกเหมือนมุมพระในบ้านถูกจัดวางใหม่ทั้งหมด ไม่ใช่แค่เรื่องความงาม แต่มันดูนิ่งขึ้น สุขุมขึ้น ทุกเช้าพอไหว้พระแล้ว มันมีความรู้สึกมั่นคงแบบแปลกๆ เข้าใจเลยว่า บางที สิ่งเล็กๆ ก็มีพลัง ใครที่กำลังมองหาอะไรที่เรียบง่าย แต่ให้ความรู้สึกใช่กับหิ้งพระของบ้าน ลองดูงานไม้ของ KPSThaistyle ไว้เป็นไอเดียก็ได้นะครับ ไม่ได้ชวนซื้อ แต่อยากให้ได้เห็น